สวัสดีครับผมอัศอัจฉริยะเกษตรยนต์เนาะวันนี้เอา STIHL 025 มา ฝากนะครับตัวนี้เป็น Made in เยอรมันแท้นะ สวยมากครับตัวนี้บาโซ่ครบเนาะ ปอกครบๆเลยอย่างนี้เลยโอเค มาฟังเสียงกัน ตัวนี้ขายแล้วนะครับขอบคุณพี่ที่สั่งจองกันล่วงหน้าด้วยเนาะโอเคขอบคุณครับมาทำคลิปสอนเนาะ ก็ อันดับแรกพี่ได้ไปเนาะพี่ก็กดลงกำคันเร่งนะแล้วก็กดไอ้นี่ลงโช้คด้านเนี้ยกดลงไปการโช้คนะครับ ดึงไป2-3ทีตอนเช้ามันพอมันจะติดปุ๊บ พี่กำแล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นมาอยู่ตรงกลางนะโอเคแล้วก็กำให้มันว่างเงี้ยโอเคเรามาติดเครื่องเลยพี่ ตัวนี้รอบจัดมากเลย โอเคประมาณนี้เนาะรอบจัดมากครับตัวนี้ขอบคุณครับ